สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้กูทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
และนะครับ ทุกๆโรงเรียนเมื่อทำเสร็จแล้วหรือในไม่เสร็จก็ในระหว่างนี้เก็บเศษขยะทุกอย่างนะครับเนื่องจากว่า
คู่เอกชาแนลนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาชมบรรยากาศ การแข่งขันร่อนนานยิงยางนะครับ
ตรงที่นั่งของเรามีชื่อโรงเรียนอยู่
แล้วก็ ร่อนนานปล่อยด้วยมือนะครับ
โรงเรียนไหนที่ทิ้งขยะไว้ให้กรรมการเก็บจะหักคะแนนนะครับ ดังนั้นในระหว่างนี้นะครับก็เอาขยะ
ตอนนี้ เป็นการ test เครื่องนะครับ
เก็บไปถ้าไม่มีถุงก็เก็บ
ของ
รวมไปในกล่องนะครับให้เรียบร้อย
ร่อนนานปล่อยด้วยมือนะครับ
อย่าทิ้งเศษ
เอ้ยไม่ใช่ครับ
นะครับ
ร่อนนานยิงยางนะครับขออภัยครับ
เศษขยะใดๆที่พื้นนะครับ
โรงเรียนบ้านหนองแลงนะครับ เสื้อสีส้มสองคนนี้นะครับเจ้ามาร์คกับเจ้ากวนอูนะครับ
กาว เย็นกาวร้อนนะครับก็ให้
รู้ว่าฝ้าว
อย่าให้เหลือร่องรอยเนื่องจากว่าตรงนี้คือสนามกีฬานานาชาติ
ยืนคู่กันเลยนะครับใจเย็น
นะครับการที่
ใจเย็นนะครับเหมือนโค้ช
มหาวิทยาลัย กีฬาแห่งประเทศไทยนะครับให้ความอนุเคราะห์
เคร่งเครียดนะครับ ตอนนี้ ใกล้นะครับ
สำนักงานเขตของเราจากการแข่งขันทุกๆปีนะครับดังนั้นเราก็
นะครับ
เฮ้ย
ต้องร่วมกันรักษาสนามกีฬานี้ด้วยกันนะครับถ้ามีคราบกาวก็กรุณาเก็บเช็ดให้เรียบร้อยด้วยนะครับอย่าให้เหลือร่องรอย
ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับว่า
มาร์ค
ในการ
เป็นยังไงนะครับ
ขยับมานี่มานี่
ก่อสร้างบนอัฒจันทร์นะครับ
โค้ชสั่งมาแล้วนะครับฝั่งนี้นะครับ ดูองศาด้านบนนะครับ วันนี้อยู่ที่อาคารวีสมหมายนะครับ
ดู
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ในตอนนี้ อย่างแรกที่ต้องทำคือมาต่อแถววัดขนาดปีก
เอาคือมาเฝ้านิ่งเลย
วัดความกว้างปีกก่อนนะครับ นักเรียนอยากปรึกษาโค้ชสามารถปรึกษาได้ แต่ห้ามเลยเส้นขอบสีน้ำเงินนะครับ ในระหว่างที่สมมุติถ้ามีกรณีนักเรียนทำเครื่องร่อน
เอานี่เลยบ่เฝ้านิ่ง อย่างข้ามเดียวกับเครื่อง
ไปด้านบนนะครับก็ขอความร่วมมือคุณครูทุกๆท่านเป็นหูเป็นตาด้วยกันนะครับช่วยกันตรวจสอบนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำเครื่องดึงค้างไว้แต่ว่าพอตอนเรามาเปลี่ยนเครื่องมาแบบนี้นะครับดังนั้นทุกๆท่านช่วยเป็นหูเป็นตานะครับอาจจะมีการสลับเครื่องร่อนอันนี้พูดในกรณีที่เป็นกรณีอาจจะไม่เกิดขึ้นหรอกนะครับแต่ว่าช่วยรบกวนคุณครูทุกท่านเป็นหูเป็นตานะครับ
เอาคือบ่ยิ่ง ท่านยิ่งอยู่
มีกรณีที่ทำเป็นร่อนไปหาครูผู้สอนนะครับครูผู้สอนเอาเครื่องใหม่ซ่อนให้นะครับแบบนี้ ก็ให้ช่วยกันดูนะครับมาแล้วนะครับเคสกรณี ไม่ต้องหยิบจับนะครับถ้านักเรียนไม่ได้ร้องขอนะครับ
ยาง ยางแล้วเฮ้ยบอกมันแล่นแน่นั่น บอกกวนอูมันแล่นแน่นั่น
วิ่งกันอูวิ่งวิ่ง น้ำหนัก ได้4 วิขึ้นสูงได้แล้ว
ให้มันกระตือรือร้นกว่านั้น แล้วเฮ้ยใจเย็นอยู่หันเจ้าของปรับว่าท่านใดอยู่
ตอนนี้นะครับ ฝ่ายปล่อยมือนะครับก็เริ่มลงมาแล้วนะครับปล่อยมือก็มาวัดขนาดปีกรวมถึงชั่งน้ำหนักนะครับต้องมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า15 กรัม นะครับ
หัวดิ่งอย่างเดียวขึ้นได้
12 กรัม12 กรัมนะครับถึงจะ ผ่านคุณสมบัติที่จะ ทดสอบสมรรถนะในภาคบ่ายได้นะครับ ย้ำนักเรียนที่ลงมาเดินช้าๆนะครับดูพื้น
คุณอู้คือบ่ฝ่าว
เพราะว่าบางที เครื่องร่อนอาจจะมาถึงที่เท้าเราโดยไม่ทันตั้งตัวดังนั้นเพื่อความปลอดภัย ของเครื่องร่อนทุกๆโรงเรียนนะครับนักเรียนก็เดินช้าๆและย้ำอย่าเดินถอยหลัง
ปรับลำตัวลำตัวเนี่ย ปรับลำตัว
เพราะว่าเราจะไม่เห็นเครื่องร่อนที่อยู่ที่พื้นนะครับ
นี่คือยิ่งคอยเลยบ่าย
คุณน่ะมันต้องยิงสูงๆคือเขานะบักเหลี่ยเหลือง
เออ ลำตัวมันบ่ได้
บอกมันเฝ้าก็นั่นแน่
ปึ๊บ
มันลงมาซาด้วยนั่นมันลงมาซาด้วยนั่น
โอ้ยบ่ได้เลยบาดนี้
โอ้
บ่ได้เลยมากบ่ได้ที่บ่ได้เลย เออ เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก มาร์ค
เอิ้นมันมานี่โลด
เอาขึ้นอีกมานี่ก็ได้ เร็วๆยิงเร็ว โอ้ตีลังกาแล้วบานขึ้นหลายโหด เอ๊บบ่พลิก บ่ได้เลยเลยตายแล้วแกบ่ได้เฮ็ดจังได ลำตัวลำตัวน่ะ มันไม่ร่อนน่ะลำตัวน่ะ โอ้ยเบิ่งตะกี้ มีโอกาสเลยเว้ยตาย
นักเรียนที่ยังไม่ได้วัดมาเลยลูก
เอาเลยยิงบ่ได้เลยเสร็จเลย
ยิงยางฝั่งขวานะครับ
คือบ่ได้เหรอ
ยิงยางฝั่งขวา
บ่
นักเรียนจะปล่อยกี่ เครื่องก็ต้องวัด
แก้ปัญหา
ตามจำนวนนั้นนะครับสร้างมา 2 เครื่องก็ต้องวัดไว้ทั้ง2 เครื่องถ้าเครื่องไหนไม่มีลายเซ็นเครื่องนั้นปล่อยไม่ได้นะครับ
คนอูตีลังกาเลยเอา
ใช้เบิ่งของกวนอู
คนอูตีลังกา
กวนอูคือยางอึดอาดแท้
อุดอานี่ ดูลำตัวที่มันโก่งขึ้นไหม
ตอนนี้โค้ชตื่นเต้นมากนะครับ
ลำตัวน่ะมันแอนขึ้นไหมให้มันแอนขึ้นหน่อยมันไม่ร่อนน่ะปรับระวังมันหักคอ
อาจจะเคร่งเครียดสักนิดหนึ่งนะครับ
เด้งดีๆโอ้ยเร็วๆขาไปนั่นน่ะ บอกคุณอูมานี่ด้วย บ่ได้เลยก็เสียเลย <laughs> ตกปุกตกปุก
ลุกไปให้มันแน่น่ะ
ให้เก็บให้ไหมลูก บ่ได้เลย
กวนอูไปไหนซ่าอึดอาด
ที่ลังกาเลยเอาพริกโอเค
พลิก
ได้แล้วล่ะเพิ่มจังหน่อยปั๊บมันเลี้ยว
ยังเสือตอนอยู่
กวนโอวิ่ง วิ่งมานี่เอาเลยครูเก็บให้ เอาหัวเข้า
เอาเข่านิดนึงเข่านิดนึง
โน่นโน่นโน่นนู่นน่ะโน่นเครื่องไปนู่นแล้วนั่น
พุ่นพุ่นพุ่น เร็วๆก็นั่นแน่
เร็วๆที่ล่ะเวลายิ่งช้าเอาหัวใส่อีก บ่ได้
มากบ่ได้
มากบ่ได้เลย โอ้ตัวเก่าบ่ได้
รุ่นเครื่องกวนอูนี่เอาใส่แล้วก่อนนั่น เอาไปคุยกันอยู่หันใครคุยกันอยู่หันเฝ้าเฮ็ดก็นั่น
เร็วๆ
มันมีเวลาจำกัดมันบ่แม่นอยู่โรงเรียนนี่
ยิงองศาต่ำที่ละมาร์กองศาต่ำๆเลยนี่ล่ะ
เออบอกมันยิงบอก บ่พลิกบ่พลิกบ่พลิก
โอ้บ่ได้เลย
แล้วก็สิว่า
โอ้มาเอาเลยเว้ยขึ้นได้แล้ว
เอาดินน้ำมันใส่แล้วบ่
ปีกต่ำพลิกตัวพลิกตัวน่ะมันพลิกตัวยังมันไม่พลิกแล้วนั่น ปีกข้างหนึ่งต่ำให้เอียงไปข้างหนึ่งที่หละ
กวนอู เร่งตัวเองขนาดกว่านั้น
เร็วๆ ทดสอบยังไม่ได้เลยยังไม่ได้มาตรฐานเลย
ได้จักลำหนึ่งคุ้มยาลำหนึ่งยังดีเลย
ยางซาอยู่บ้าน
นี่แต่ ว่าท่านได้จักลำอยู่ มันไปคิดโดนโพดลุง
เอาขึ้นได้แล้วพลิก องศาตามโอ้ยอย่างมันลงมาได้เลยดิ หางแพรราบนะเอาขึ้น เอาขึ้นแรงๆเลย
ไป
เร็วๆ
กวนอูวิ่ง
โอ้ บ่ได้สักสิบเลย โอ้ย เบาๆกับเบาๆนะว่ามันเห็นลำตัวอยู่ไหนวะ ปึ๊บปั๊บ เอาได้แล้ว เอาหัวออกเอาหัวออก บ่ได้ เฮ็ดบ่ถือแต่นิ่งได้แล้ว นี่คือสัวแท้วะ
สิแก้จังได บอกมันมาอยู่แถวนี่นะมันยิงอยู่แถวนี่ก็ได้แต่ไปยิงยังอยู่ไกลแต่
มา
กวนอูเร่งกว่านั้นเร่งกว่านั้นเครื่องบ่ทันได้อยู่
เร็วๆเวลาจำกัด อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละยืนอยู่นั่นแหละไม่เชิญปราบหางแพราบขึ้นหรือยัง
นี่อยู่สีน้ำเงินนี่
ลำตัวดูสิมันแอนขึ้นไหมน่ะมันโก่งขึ้นไหม มันไม่ร่อนเลยดัดให้มันโก่งขึ้น แก้ปัญหาแค่นี้ก็ไม่ได้
ยิงอยู่แถวนี่ละเอ้ยยิงอยู่แถวนี่ละ
ยิงทีนี้ ยิง
ยิงอยู่แถวนี้
โอ้
บ่ลอยเลย
บ่ลอยเลย หางแพราบน่ะปรับขึ้นสูงแพราบน่ะปรับขึ้น ดัดขึ้นแรงๆเลยจับใกล้ๆจับกับมือจับใกล้ๆ
กวนอูได้ลุง
บอกใช้แล้วก็ดูขึ้นไปเลย
พูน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  พูน
ครับเด็กชายจิรายุ
เร็วกว่านี้เร็วๆ
กุดมาลานะครับทำบัตรประชาชนหายนะครับ
มาร์กเร็วๆรีบเรายิ่งมีเวลาจำกัด เครื่องมันบอลอน แค่นี้ขึ้นสูงได้แล้วโอ้ เอาหัวอีกบ่อีก
ลองเอาออกเบิ่ง
มาได้ให้คุณครูเก็บให้ช่วยคุณครูเก็บให้หน่อย ไปบอกคุณครูให้เก็บให้หน่อย เอา
แบบยิงยางครับแบบยิงยางมีเวลาในการทดสอบแล้วก็ ทำใบงานเขียนแบบอีก
โอ้
ครึ่งชั่วโมงอีก30นาทีนะครับ
กวนอูย่างอยู่พุ่น
อีก 30
ใช่ล่ะ
อยู่มุมพุ่นย่างอยู่พุ่น
นาทีครับ
บอกให้แล่นกับบ่แล่นย่าง
ใช่ล่ะ
เขาเหลือเวลาอะไรมัน
30 นาที
แบบปล่อยด้วยมือนะครับ เหลือเวลาอีก1ชั่วโมง
เอาเลย30 นาที
เหลือเวลาอีก1ชั่วโมงนะครับ
พลิกแล้ว
เริ่ม มันพัดแบบไหนล่ะพี่
ปัดหางขึ้นปัดหางขึ้น
พัดขึ้นแห้งๆมันยังไม่ยอมขึ้นเลยนี่
ปัดหางขึ้นหาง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 ไทย
เอาจับมือเดียวไป
ปัดขึ้นกลางปัดขึ้น ปัดขึ้นเชื่อผมหน้ามันบ่เชิดน่ะหน้ามันบ่เชิด
ก็ให้ปรับหางแพนที่มันเอามือเดียวมันต้องจับสองมือบิด
เออ
โอ้
หน้ามันบ่เชิดน่ะหน้ามันมุดลงน่ะ
เร็วกูดูเร็วเร็ว
ของกวนอูน่ะผมมาให้เอา
พอแล้วปรับหางเดียวโอเค
พวก ได้แล้ว
เดินตามเดินตามคุณดูเดินตาม ได้แค่12
เอาเดี๋ยวลองยิงดีๆต้องตั้งใจยิงดีๆดู
ไปยิงฝั่งโน้นไปยิงฝั่งโน้น
ตั้งใจยิงดีๆดู
ได้12ยังไม่ได้นะนี่
ไอ้บอกมากลองยิงมึงบอ
เดี๋ยวมันปรับของมันก่อนมัน
บอกมากยิงของกวนอูมึง
ยังมีเวลาอยู่
บอเครื่องกวนอูมันได้แล้วนะ โอเคตัวนี้ปรับแผนอยู่เอ้า
โอเค
สูงโอเคได้ลุงได้ ของกวนอูนะครับ
วิ่งตามมาเดินตามมาเดินดักเครื่องบินเดินดักเครื่องเราเดินดักเครื่องเรา
บ่นิ่งลงไว้อยู่
เดี๋ยวปรับหางแพน
ปึ๊ก
13ปรับหางแพนใหญ่ขึ้นปรับปีกใหญ่นิดเดียวปรับปีกใหญ่ขึ้นนิดเดียวให้มันช้า
นิดเดียวนะ
นิดเดียวสองด้านเลย ขยับไปด้านโน้นไปยิงติดผนังด้านโน้น
มัน นิ่งอยู่นี่เลยหันหน้าไปคุณมันบ่ล้มดอกอยู่นี่มันคือกัน
13มันผ่านอยู่
บ่ผ่านเนาะ เขาได้10
อ่ะยิง เบิ่งจะเบิ่งเขามากก่อน
บอกมากบ่พลิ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 ก
ล่ำโต พลิกแล้วโอเค
โอเค
ครับนักเรียนไม่ต้อง
โอเคเหรอลุงโอเคแล้ว
นางเดินตามมา
เอาใบงานกับแบบแผนนะครับ
ยังไวอยู่
กับ
แต่ว่าเพราะ
แบบลงมานะครับให้นักเรียนเอาวางไว้จุดที่เรา
ได้แค่ 13
สร้างประกอบนะครับ
ปรับแผ่นใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงเอาดินน้ำมันออกนิดนึงเอาดินไป
รวมทั้งเครื่องร่อน ที่ ทดสอบเสร็จแล้วนะครับ
แค่13
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับนี่คือบรรยากาศการเทสเครื่องเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะ ให้ชมบรรยากาศกันในเวลาการแข่งขันนะครับ
นี่ยังวะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับรอดูติดตามการแข่งขันนะครับตอนนี้เป็นการเทสเครื่องนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ